วันนี้ตรงกับวันที่ 1 มกราคม ปี 2565 ซึ่งเป็นวันดีก็คือวันปีใหม่ วันนี้พวกเราท่านทั้งหลายก็มารวมพลังศรัทธา ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็มาร่วมกันสร้างสรรค์ด้วยการสร้างเมตตาบารมีทาน การสร้างอานิสงส์การสร้างคุณงามความดีในวันนี้ก็คือการทำบุญปล่อยปลา ก่อนอื่นเบื้องต้นอาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับคุณโยมลุงหลอดด้วยเด้อนี่โยมลุงหลอด
สวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผม
ก็เป็นโชเฟอร์ขับรถนำปลามาตั้งแต่ในเมืองโคราชแล้วก็มาปล่อยยังสถานที่ตรงนี้นี่ก็คือเขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเป็นไงวันนี้โยมหลอดมาวันนี้อากาศ
เย็นสบายดีครับผม
เย็นสบายดีเนาะ
ครับ
อย่างนั้นก็เดี๋ยวเรา ก็จะมาอนุโมทนาชื่อเสียงเรียงนามของญาติโยมผู้เป็นเจ้าภาพก่อนเนาะเบื้องต้นก็จะได้กล่าวชื่อเสียงเรียงนามญาติโยมทั้งหลายในท่ามกลางเขื่อนลำตะคองแห่งนี้ นะเทพเทวาที่ปกปักรักษาทั่วทุกขอบจักรวาลไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณก็จะได้มาร่วมอนุโมทนายินดี ในกองบุญกองกุศล ที่พวกเราทุกคนร่วมกันสร้างบารมีตรงนี้ นะชื่อเสียงเรียงนามของท่านทั้งหลายนะก็จะได้ถูกจารึกบันทึกไว้ในบรรทัดแห่งความดีเนาะต่อไป นะ เจ้าภาพก็มีมากมายหลายท่านนะวันนี้นะหนึ่งก็คือพระมหาพุทธิตสิโป ปล่อยปลาวันนี้500 บาทอ้าวสาธุ สองคุณพัสกรยอดยิ่งและครอบครัว500 บาทสาธุ สามคุณยายสมบูรณ์สุมาลีและครอบครัว100 บาทสาธุ สี่คุณฤคเวศสุมาลี100 บาทสาธุ คุณฤคเวศหรือว่าอาจารย์แดงสุมาลีก็ได้ อนุโมทนา ปัจจัยมาอีก200 บาทเพื่อร่วมเป็นค่าน้ำมันในการเดินทางวันนี้ด้วยเนาะอนุโมทนาสาธุ ห้าคุณประสิทธิพันธ์สุมาลีและครอบครัว100 บาทสาธุ หกคุณสมจิตนันทิรุตและครอบครัว300 บาทสาธุ เจ็ดคุณแม่ใช่เพชรทองหลางและครอบครัว300 บาทสาธุ แปดคุณแม่อารีกองมะเริงและครอบครัว200 บาทสาธุ เก้าคุณพรเจริญอาสาพักและครอบครัว100 บาทสาธุ 10คุณเจืออาสาพักและครอบครัว100 บาทสาธุ 11คุณสมจิตจันทองและครอบครัว100 บาทสาธุ 12คุณพันชะลอกลางและครอบครัว100 บาทสาธุ 13คุณวิภาคุ้มทองหลางและครอบครัว100 บาทสาธุ รวมปัจจัยปล่อยปลาวันนี้ทั้งหมด 2,600 บาทสาธุและก็ช่วยปลา สรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ทั้งหมด52 กิโลด้วยกันในวันปีใหม่นี้อ้าวสาธุ นี่ทั้งหมดนี่52 กิโลเนาะคุณโยมลุงหลอด นะก็ถือว่าเราก็จะได้อานิสงส์ได้สร้างบารมีปลาทั้งหลายเหล่านี้ก็จะได้ นะกระโจนสู่กับแม่น้ำที่กว้างใหญ่แล้วก็มีที่อยู่อาศัยอย่างสะดวกสบายความเป็นอยู่ก็จะได้ นะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขและก็อยู่รอดปลอดภัยเนาะก็ได้อาศัยอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าชีวิตของปลาได้อาศัยน้ำที่ชุ่มเย็นอย่างไรนะก็ขออานิสงส์เหล่านั้นก็จะสะท้อนย้อนกลับมาสู่พวกเราและครอบครัวให้มีความเป็นอยู่ที่มีความชุ่มเย็นเหมือนกับปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำ
ครับ
น้ำนี่ก็เย็นเนาะโยมหลอดเนาะ
ครับผม
ชีวิตเราก็ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขนะมีแต่ ความดีงามต่อไปนะเราได้สร้าง อานิสงส์วันนี้อย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวก็ขออนุโมทนาอ้าวอย่างงั้นก็ จะได้มาร่วมกันแผ่เมตตาก่อนเนาะ ก่อนปล่อยอ้าว <coughs> แผ่เมตตา อันนี้ ดีละสาธุสาธุ เดี๋ยวเราแผ่เมตตาก่อนเนาะโยมลุงหลอดเมื่อกี้เขา เป็นเปิดฤกษ์เปิดชัยเนาะ นี่แหละบรรยากาศดีธรรมชาติดีอหังสุขิโตโหมิเดี๋ยวค่อยกรวดอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอภยาปัจโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตนังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุ วันนี้เราจะได้ปล่อยปลา ถือว่าเขามีบุญเนาะ เราได้ไปช่วยอย่างทันท่วงทีอ้าวคุณโยมลุงดอดลอง จับปลาโชว์คุณโยมสักตัว นะ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่เราเคยสร้างร่วมกันนะ เราได้ไปช่วยเขาอย่างทันท่วงทีนะเอาไม่กล้าจับก็เอาปล่อยปลาเลยเนาะโยมลุงหลอดเป็น สะพานบุญเนอะให้กับคุณโยมปล่อยตรงนี้เลย สาธุโมทนาเนอะนี่ นะ52 กิโลก็จะได้มีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัยนะ นี่ เสร็จสับเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งลังนะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมเนอะนี่ ปลาได้ไปสู่กับแม่น้ำที่กว้างใหญ่อ้าวลังที่สองนี่ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเลยก็ได้อยู่รอดปลอดภัยเอาสาธุสาธุสาธุ อาจจะได้ ว่ายอยู่กับแม่น้ำที่กว้างใหญ่ต่อไปเนาะ เอาสาธุ อ้าว เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะได้กวาด เสร็จสับเรียบร้อยโยมลุงหลอดเดี๋ยวจะได้ กรวดน้ำ อยู่เป็นตัวแทนเนาะ เป็นตัวแทนในการกรวดน้ำในการสร้างคุณงามความดีปลาก็จะได้ ว่ายต่อไปบางทีปลานี่ก็หลายเนาะพอหลายเสร็จแล้วก็มีการ มานี่ก็ ทับกันนี่ก็เหนื่อยพอสมควรนะคือวางปลาอยู่ในที่เดียวกันก็ นะปลาก็อาจจะ ล้าบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะเริ่ม แข็งแรงแล้วก็ค่อยๆจะว่ายต่อไปแล้วก็จะได้อยู่รอดปลอดภัยต่อไปกรวดน้ำเนอะโยมลุงหลอดเด้อนำเป็นตัวแทนญาติโยมด้วย ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุ ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมเนอะนะปีใหม่ปีนี้นะวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ด้วย ก็ คุณงามความดีที่เราได้สร้างก็ได้อานิสงส์ร่วมกันนะ ทุกโศกโรคภัยพยันอันตรายทั้งปวงก็ขอให้อันตรธานหายสิ้นแล้วก็ สาบสูญไป แล้วก็ให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ ให้มี เงินเต็มห้องมีทองเต็มบ้าน ให้มีความสุขสำราญนึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการด้วยเทอญสาธ
สาธุุ
สาธุสาธุ
สาธุ